สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปหาทำและคลิปนี้เราจะทำตาม Request ที่คุณผู้ชมขอมา แต่ก่อนอื่นเลยขอเกริ่นก่อนนะคะ มันมีหาทำอันนึงที่คุณผู้ชมขอมาแล้วเรา skip ไปอ่ะเพราะว่าพอเราได้ลองสร้างแล้วเราไม่เข้าใจอ่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าให้สร้างบ้านเป็นสวนตัวยูคว่ำแล้วก็หน้ากว้าง 6 ยาว 8 ทีเนี้ยสมมุตินะว่าหน้ากว้าง 6 แบบนี้ใช่ปะคะแล้วทีเนี้ยถ้ายาว 8 อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เสร็จปุ๊บพอมันยาวแล้วมันจะเป็นตัวยูยังไงอ่ะคือว่าคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะว่าถ้าเราจะใช้ผนังโค้งอ่ะโค้งด้านเนี้ยได้คุณผู้ชมโค้งออกอย่างเงี้ยได้ แต่การที่มันจะโค้งเป็นไส้อย่างเงี้ยอีกมุมนึงอ่ะอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้อ่ะเพราะฉะนั้นเราสร้างไม่ได้จริงๆอ่ะคุณผู้ชมเราพยายามกับ shelf นี้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว ซึ่งเราก็ต้องขออนุญาตข้ามไปนะคะ ถ้าใครรู้วิธีสร้างหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ขอแปะไว้ก่อนเลยนะคะ กับตัวยูอันนั้นทีนี้เราจะข้ามมาอันต่อไปก็คือบ้าน 2 ชั้นขนาด 5x5 มันกลับมาแล้วค่ะ เราก็จะสร้าง 5x5 ก่อน 3 4 5 3 4 5 โอเค อันนี้คือ shelf ขนาด 5x5 ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ2ชั้น 5x5 ก็คือต่อ box กันไปเลยแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยเราจะทำเป็นผนังที่สูงระดับปานกลางแบบนี้ เลื่อนทั้งแบบนะคะ ให้มันมาอยู่โซนด้านซ้ายเนาะเพราะว่าอยากจะทำอะไรก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมก็เล่นพิเรนไปเรื่อยนะคะ box ตัวนี้ก็จะเป็นแค่สี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดาเลย อยากทำสิ่งที่ไม่ได้ทำอะไรมานมนานแล้วอะนานหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้ๆก็คืออยากจะสร้างแพลตฟอร์มตรงนี้อยากจะให้เข้าบ้านด้านนี้ก็เท่านั้นเองนะ ส่วนตรงเนี้ยคิดว่าเดี๋ยวจะเล่นเป็นรั้ว แต่ว่าจะเป็นรั้วแบบไหนยังไงก็ขอแปะไว้ก่อนละกัน ในส่วนของประตูนะคะ เราจะเลือกเป็นประตูของ Eco Lifestyle ตัวนี้ซึ่ง Swatch 4เนี่ยคุณผู้ชม คุณมียังไม่เคยได้เล่นเลยอะ่ะมันจะออกเป็นแบบว่าไม้อ่อนๆกับสีเหมือนแบบว่าสีแดงๆหน่อยใช่ปะใช่ดิต้องใช่ดิเล่นอยู่คนเดียวอ่ะมั่นใจตัวเองหน่อยทีนี้ข้างหน้าตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นกระจก ซึ่งกระจกก็อาจจะใช้เป็นสวอชสีไม้อ่อนๆอันนี้ ตอนนี้ก็กล้าพูดได้เต็มปากแล้วว่าเราหยิบแพ็ค Eco Lifestyle มาใช้บ่อยมาก บ่อยจริงๆ คุณผู้ชมดูดิ เนี่ยถ้าด้านเนี้ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีกระจกตรงเนี้ยมันจะแบบว่าสวยละมุนตุ้นมาก บันไดเราสามารถสร้างได้นะคุณผู้ชมเอาไว้แบบนี้ได้เลยอ่ะเฮ้ย คุณมีชอบนะ ตรงนั้นอาจจะเป็นประตูออกไปสวนหลังบ้านก็เป็นไปได้อุ๊ย ชอบ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนใช่ไหม ขอใส่รั้วไว้ก่อนเลยนะคะ เราจะกั้นแบบนี้แล้วเราก็จะทำการทุบตรงนี้ไป เพราะว่าอยากได้เป็น double volume ตรงนี้เนาะเราว่าประตูไม่ต้องไปถึงส่วนด้านหลังอะคุณผู้ชมเพราะว่าบ้านมันเล็กมากๆเลยอะเราอาจจะเป็นด้านหน้าของเราเนี่ยแหละออกมาแล้วก็เดินอ้อมไปเอง เพราะห้องเนี้ยคุณมีจะได้กั้นห้องใช่ไหมคะแล้วก็สร้างเป็นห้องน้ำให้เขา ข้างบนเป็นห้องนอนโซนนี้ก็เป็นห้องน้ำกับ living space ว้าว สวยค่ะ ด้านในเราว่าเราแบ่ง floor plan ได้แบบว่าดีมากๆแล้วว้ายตะลือตกบ้านไงเรามาทำด้านนอกกันก่อนเนาะหลังคาที่ใช้เราก็จะใช้อะไรที่มันสุดแสนจะ safe zone เราเลย โดยการที่เป็นหลังคาอันนี้นะคะ เป็น half gable roof นะคะ ย่อมันลงมาแล้วก็ดึงลูกศรออกมาแบบนี้ บ้านมันก็จะได้ไม่แบนแต่แต่ไปส่วนด้านบนตรงนี้ก็อาจจะมีหน้าต่างที่สลับกับด้านล่างสลับกันประมาณนี้นะคะก็กด Ctrl 9เนอะถ้ามันความสูงมันอยู่ในที่เราต้องการแล้วมันเท่านี้พอดีว้าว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 สวยเราจะใช้ผนังนะคะตัว Clean Slate จากของ Eco Lifestyle หรือว่าบ้านนี้คุณมีจะสร้างเป็นแต่ Eco Lifestyle ไปเลยดีนะ ก็น่าสนนะเพราะว่าเราก็จะได้ใช้แพ็คให้น้อยลงด้วยเดี๋ยวดูก่อนละกันว่าเราอยากจะเติมอะไรลงไปแล้วก็เพิ่มแพ็คไหนมันจะได้ใช้ไม่เยอะเกินไปเนอะเผื่อคุณผู้ชมบางท่านมีแพ็คน้อยๆแต่ว่าอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง Eco Lifestyle ก็เป็นแพ็คหนึ่งที่คุณมีแนะนำเลยนะคะมันสวยทางเข้าบ้านเราก็จะสร้างหลังคาให้เขาแบบนี้ก็คือเราจะสร้างแพลตฟอร์มไปให้เขานะคะให้มันหนาขึ้นมา ยกเขาขึ้นสัก2หยุมให้มันหนาไปก็เท่านั้นนะคะอย่าถามเลยว่าทำไมเพราะเรานั้นก็ไม่มีเหตุผลในการทำอะไรอยู่แล้วหลังคาตัวนี้อุ้ยได้ใช้ไม้แดงๆแล้วอะยังไม่เคยใช้ไม้สีแบบว่าเขาเรียกว่าสีอะไรนะคุณผู้ชม Chestnut roasting on an open fire หรือเปล่าหรือว่าสีที่มันเป็นแบบว่า red oak อย่างเงี้ยหรอไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้สีอะไรแล้วก็ตัว trim นะคะก็จะใส่ไปข้างล่างด้วยเป็นไม้แดงๆอันนี้หรือเราเอาไม้เทาๆมาตัดก็ได้นะเป็นแบบว่าเทาๆแล้วก็อมแบบว่าน้ำตาลแดงๆก็โอเคอยู่ส่วนโซนนี้เราก็อาจจะใส่รั้วแบบนี้นะคะมากั้นไว้เป็นทางเข้าบ้านเนาะแล้วก็มีทางทะลุไปหลังบ้านเดี๋ยวค่อยแต่งนะยังคิดไม่ออกค่ะพื้นไม้ที่ใช้ก็เป็นพื้นไม้สีอ่อนๆไปแล้วกันนะคะทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านไปเลยประตูด้านในก็ให้มันเข้าธีมนะคะเป็น Eco Lifestyle เช่นกันทางด้านนี้คุณมีว่าตีผนังปิดไปเลยเนาะวอลตรงนี้เราจะได้เอามาเป็นที่ดูทีวีหรือทำอะไรชะเอิงเอิงเอยของเราไปก็ได้โอ้ยมีเสาแดงๆของ Eco Lifestyle ด้วยอ่ะเอ้ยฉันชอบฉันชอบฉันก่อนเลือกเธอแต่ทีนี้ขอบตรงนี้มันจะต้องใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ่ะเพราะว่าเสามันดูเกินๆซึ่งมันก็มีของ Eco Lifestyle นะแล้วทำไมเราไม่ใช้ล่ะ แต่พอใช้ไปเราก็เป็นยังไงคุณผู้ชมตรงนี้ก็คือแบบว่ากินออกมาเลยมันก็ดูไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวอะไรเนาะดูแปลกๆดีอ่ะไม่เคยทำบ้านสไตล์นี้เหมือนกันหรือว่าชั้นข้างบนเนี่ยอาจจะต้องหลีลงหน่อยหรี่ใช้คำว่าหรี่ได้ <laughs> ย่อค่ะย่อด้านหลังบ้านเราจะใส่ขยะไปให้นะคะก็คิดว่าจะใส่เป็นขยะตัวนี้เนาะเผื่อว่ามาทำงานหากินอะไรแถวนี้ก็โอเคอยู่แล้วก็โซนข้างๆขยะเนี่ยเราอยากจะใส่อะไรก็ตามที่มันมาจากภาค Eco Lifestyle เพราะว่าอยากจะลองกำหนดภาคตัวเองนะคะให้ใช้ให้ของอะไรให้มันน้อยลงหน่อยก็อาจจะเป็นที่ตกแต่งนะคะและแนงไม้อยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นตู้โชว์อยู่ตรงนี้ก็แล้วกันตู้เนี้ยมันใช้ได้แค่โชว์นะคุณผู้ชมมันไม่สามารถใช้การอะไรได้จริงๆนะคะเดี๋ยวเอาใหม่เอาตู้ไม้ออกมาแล้วเอาตู้โชว์อันเนี้ยแปะเข้าไปเลยดีกว่าใช่ใช่ใช่แล้วอันนี้ก็มาตกแต่งโซนขยะด้านหลังบ้านหลังบ้านเราก็จะได้ดูไม่โล่งจนเกินไปนั่นแหละเธอนั่นแหละกิจกรรม outdoor ก็ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วเราก็จะขยับบ้านมาให้มาอยู่ตรงกลางอีกนิดนึงนะคะเราจะได้ตกแต่งอะไรได้ง่ายขึ้นหลังบ้านตรงนี้เราจะใส่บ้านนกให้นะคะบ้านนกอันนี้ก็มาจาก Eco Lifestyle เช่นกันนะอาจจะใช้สีที่อ่อนลงนิดนึงก็โอเคอยู่มีเหล่ากระถางต้นไม้อะไรอย่างนี้ตกแต่งอยู่ข้างๆบ้านนกตรงนี้นะคะโซนนี้ก็อาจจะมี skill ทำสวนนิดๆหน่อยๆคุณผู้ชมเอามาวางเรียงไว้ว่าแบบเป็นกิจกรรมของคนบ้านนี้นะ ด้านบนนะคะของหลังคาเราก็อยากจะติด wind turbine ไว้ให้เขาสักหน่อยก็ติดประมาณนี้ละกันสัก2อันนะคะเป็นบ้านแบบว่า eco อีใจที่สุดส่วนทางด้านหลังบ้านตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวรับแสงอาทิตย์เนาะหันหน้ามารับแสงอาทิตย์แบบนี้ไปเลย2อันคิดว่าพื้นที่ทุกอย่างเรา happy แล้วเอ้ยเหลืออันนี้ค่ะเหลือที่กักเก็บน้ำนะคะเราก็จะเอาไว้ทางด้านหลังบ้านเช่นกันอาจจะเอามาไว้ทางนี้แล้วเราก็จะไป filter base game นะคะไหนๆก็จะทำเป็น2แพ็คนี้แล้วใช่ไหมเราก็จะหาต้นไม้เนี่ยมาใส่ด้านหลังบ้านของเราซึ่งต้นไม้เนี่ยเราไม่ได้อยากได้แบบว่าใหญ่โตมโหฬารอะไรมากนะคะก็อยากได้ต้นไม้แบบว่าเป็นหย่อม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 ที่เป็นหย่อมหย่อมจริงๆคุณผู้ชมอย่างเช่น2ต้นนี้อยู่ทางด้านหลังบ้านนะคะเราก็หาสักต้นหนึ่งมาไว้ตรงนี้นี่ต้นเล็กๆต้นนี้เหมาะกับบ้านเราดีแค่ไม่กินบ้านฉันเข้าไปก็เป็นพอนั่นแหละพุ่มที่ตกแต่งหน้าบ้านเราจะใช้พุ่มอันนี้นะคะแล้วก็ย่อส่วนเอาเนาะย่อส่วนแบบนี้แล้วก็เอามาเรียงกันแบบนี้เพียงแค่นี้หน้าบ้านเราก็จะดูดีมีอะไรอาจจะเอาพุ่มสมานฉันท์ความสัมพันธ์ของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาเข้ามุมตรงนี้ไว้นะคะให้มันดูแบบว่าไม่เขินมากอะว่าอยู่ดีๆมันก็เฮ้ยตัดไปเลยต้นไม้หายไปไหนต้นไม้โตขึ้นมาแบบไม่ธรรมชาติและสิ่งที่จะช่วยให้ทุกอย่างธรรมชาติได้นั่นก็คือหินค่ะคุณผู้ชมใส่เข้าไปเนี่ยใส่เข้าไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะส่วนของคุณก็จะดูเป็นหย่อมๆแบบว่ามี style ทางด้านโซนเนี้ยหน้าบ้านตรงเนี้ยมันโล่งแบบว่าโล่งจัดๆเลยใช่ป่ะเราก็อาจจะเอาหย่อมพุ่มไม้อะไรพวกนี้นะคะเอามาวางๆไปมีดอกไม้มาตัดบ้างมีต้นเฟิร์นมีความหลากหลายของใบไม้ใบหญ้าแล้วสุดท้ายเราก็ตบด้วยอะไรให้มันเข้ากันพุ่มสมานฉันท์ความสัมพันธ์ของทุกสิ่งใส่ลงไปค่ะถ้ายังดูแบบว่าแปลกตาอยู่ก็ทำไมคะยัดหินลงไปค่ะยัดลงไปเลยนะคะแบบนี้เลยนะคะเราก็จะได้ต้นไม้เป็นหย่อมๆ Terrain Paint เนี่ยเราจะเลือกก้อนกรวดอันนี้นะคะคุณผู้ชมเสร็จปุ๊บเราจะทำให้มันแบบว่าฟุ้งสุดๆไปเลยอ่ะอยากให้มันมีแค่แถวเนี้ยคุณผู้ชมนี่แค่แบบว่าแถวๆที่ขึ้นบ้านค่ะเราก็จะให้มันเรื่อละเลื่อละเลื่อออกมาแบบนี้แล้วก็มีตามมุมตรงนี้นะคะตามขอบตามมุมของบ้านเราให้มันแบบว่า ดูฟุ้งกระจายไปเมื่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการนะคะหลังจากนั้นเราก็จะปิดขอบทุกอย่างด้วยการทำ terrain paint ที่เราไม่เคยลืมเลือนอย่างเตือนตัวเองเอาไว้ด้านหลังบ้านก็จะเป็นพื้นที่แบบว่าชิลๆนะคุณผู้ชมรับน้ำฝนที่เทลงมาไปเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นตรงไหนมันโล่งเกินไปใช่ปะก็เหมือนเดิมเลยเอาพุ่มมาใส่ค่ะหาพุ่มหาดอกไม้ปิดด้วยพุ่มสมานฉันท์ความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยยัดลงไปคุณผู้ชมเพียงเท่านี้มันก็ดูโอเคขึ้นมาแล้วเนี่ยเราไม่ได้มี trick อะไรเลยนะคะเราแค่ใช้ skill การยัดของเราให้เป็นประโยชน์นะคะตู้ไปรษณีย์สีขาวที่อยู่หน้าบ้านเฉียงเฉียงแบบนี้ก็ให้ความรู้สึกว่าดูกิบเก๋จูเรกาไฟด้านนอกบ้านเราคิดว่าเราจะใช้เป็นไฟตัวนี้นะใส่ไปทั้งสองข้างแบบนี้เลยส่วนชั้น2ตรงเนี้ยก็อาจจะใส่ไว้ด้านบนแบบนี้แล้วก็เลือกไฟสีเทานะคะอาจจะเอามาซ่อนไว้ตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเป็นโซนกิจกรรมนะคะแล้วก็ซ่อนไว้ข้างๆตรงนี้ข้างๆต้นไม้ตรงนี้ไม่ให้บ้านมันมืดจนเกินไปส่วนทางเข้าบ้านตรงนี้เราจะใช้ saucer light ธรรมดาเลยเพราะว่ามันก็เข้ากันอยู่จริงๆพื้นตรงนี้อยากจะเปลี่ยนให้เป็นพื้นแบบว่า รักน้ำรักปลารักธรรมชาติ ก็จะเลือกเป็นพื้นจาก eco Lifestyle สีเขียวอันนี้นะคะ ให้มันมีอะไรไปก็เท่านั้น ด้านนอกบ้านก็โอเคแล้วว่าพอแล้วคุณผู้ชมเราไปทำด้านในบ้านกัน ทีเนี้ยห้องน้ำเนี่ยเราสามารถทำเป็น2 tiles ได้นะ อย่างน้อยอ่ะเราก็ให้ซิมมันมาล้างมือข้างนอก แล้วก็ห้องน้ำก็ใช้แค่อาบน้ำนะคะ กับ ชิงช่องก็เป็นพอ แปลว่าเราจะไม่ใช้แค่ eco Lifestyle แล้วคุณผู้ชม เพราะว่าที่อาบน้ำเราต้องการไม่ University ก็ snowy escape คุณมิขอเลือกเป็น snowy escape ก็แล้วกันที่เราจะเพิ่มเข้ามาอีกแพ็คหนึ่งเนาะยังไงซิมใช้การได้อยู่แล้ว ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวยังไงจะพามา play test บ้านที่เราเพิ่มเข้ามาอีกแพ็คหนึ่งก็จะเป็น snowy escape ซึ่งใช่ที่เราเลือกแพ็คนี้เพราะว่าเขามีส้วมสวยๆนะสิส้วมเขาสวยไม่พอคุณผู้ชม tile ที่เขาให้มาเห็นปะ tile สีแดงๆก็สวยคือกันนะเข้ากับบ้านเราด้วยอะส่วนพื้นในห้องน้ำอาจจะต้องเล่นเป็นพื้นตัวเนี้ยจากของ eco Lifestyle นะคะ เยี่ยมค่ะสวยค่ะ เข้าห้องน้ำตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะหา โถอะไรวะคุณผู้ชม ที่ล้างมือสิเอ้ยแล้ว snowy escape เขามีไหมนะ เดี๋ยวขอฟิลเตอร์ดูสิเอ้ยเขาก็มีว่ะคุณผู้ชม งั้นอย่างนี้เราทำเป็นตู้เย็นตรงนี้ ปั้ง แล้วก็เคาน์เตอร์ทำอาหาร ทีเนี้ยเราก็จะทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชม เคาน์เตอร์เราจะมีเคาน์เตอร์เดียวใช่ปะแล้วถ้าสมมติว่าเป็นเคาน์เตอร์ทำอาหาร 2 อันแบบเนี้ย พอเราใส่ก๊อกน้ำลงไปแบบเนี้ยคุณผู้ชม มันก็จะทำได้แค่quick meal แล้วก็อาหารแบบว่าอาหารทั่วไป ซึ่งก็ถ้าจะโหลดไปเล่นแล้วอยากอัปเกรดบ้านเนี่ยก็ โหลดไปเล่นนะคะ แล้วก็ไปอัปเกรดเอาเราพูดทำไม <laughs> คุณผู้ชมเพราะว่ามันใส่ได้เท่านี้จริงๆมีให้แค่เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้แต่ทีนี้ไม้ที่มันแดงขึ้นมาหน่อยมีไหมคุณมีว่าใช้ไม้ขาวๆไปเนี่ยแหละ safe สุดโซนเนี้ยเราจะทำให้เป็นโซนที่ดูทีวีไปนะคะ ซึ่งมันจะต้องมาอยู่ประมาณเนี้ยน่าจะเข้าประตูห้องน้ำได้อยู่ไหมแต่ถ้าอันเนี้ยเข้าได้แน่นอนก็อาจจะเหยียบมาตรงนี้ ใส่ทีวีที่ติดผนังแบบนี้นะคะแล้วก็จะต้องพยายามยัด skill ทุกอย่างให้เขา ซึ่ง skill ที่มีประโยชน์มากๆเลยก็คือชั้นหนังสือจิ๋วอันนี้คุณผู้ชมน่ารักมากแต่เราจะไม่ใช้เขาในวันนี้พูดทำไมก่อน ก็จะใส่หนังสือไว้ให้ด้านนี้แล้วกันเนาะแล้วก็มีโคมไฟสักหนึ่งอันกำลังสวย โซฟาที่ใช้เราคิดว่าเราต้องกลับมาหาโซฟา base game นะคะ ซึ่งอยากใช้สีแดงมากเลยอะแต่ว่ามันแรงฤทธิ์มากๆเลย มีน้ำตาลบ้านน้ำตาลที่แบบว่ากึ่มๆแดงอะเอ้ยน้ำตาลนี้ก็สวยอยู่แต่สิ่งที่มีให้นะคะ ไม่เคยห่างหายไปเลย แล้วก็สวยงามมากก็คือจะเป็นพรมของ snowy escape ที่ได้รับการขยายตัวขึ้นมาแบบนี้ดูนุ่มเท้าที่สุด เปลี่ยนสีให้เป็นสีขาวด้วย พี่ฮะ พี่ลืมโต๊ะกินข้าวหรือเปล่าฮะ พี่ไม่ลืมนะฮะ พี่ไม่ลืมนะฮะ พี่กำลังจะมา ใส่ให้นะบัตรนาวนั้นโดนใจเลยนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบโต๊ะกินข้าวเป็นพิเศษแต่เราอยากได้โต๊ะที่แบบว่ามีกระจกกระแจ้หน่อยอะคุณผู้ชมมันจะได้ดูเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะได้ดูแบบว่าอันนี้เหยียบเข้าไปอีกนิดนึงได้ไหมคะมันจะได้ดูโล่งอะคืออะไรก็ตามที่มันเป็นความใสเป็นกระจกอะไรเงี้ยมันจะช่วยให้บ้านเราดูโล่งขึ้นนะแต่เก้าอี้เนี่ยถ้าใช้เก้าอี้ของ snowy escape ตัวนี้นะคะสวยเลยคุณผู้ชมแต่คือยังไงสวยแต่สีไม้ไม่เข้าก็เลยมีไม้ที่มันแดงกว่านี้หน่อยไหมอะไม่มีหรองั้นเราก็ใช้เป็นเก้าอี้สีขาวตัวนี้ไปก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันน่ารักที่สุดเลยนะคะของตกแต่งบนโต๊ะกินข้าวก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็เป็นไปได้ว้าวน่ารักค่ะผ้าม่านที่ดื้อก็คือผ้าม่านของ eco Lifestyle แล้วมันก็พอดีเป็นอย่างยิ่งเลยอะถ้ามันยังเตี้ยอยู่เรากดลงไปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ Control 9 ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงในระดับที่เราพอใจสีเราอาจจะยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เราก็มาเลือกสีอาจจะใช้เป็นสีที่ว่ามันแดงขึ้นมาต้นไม้ในบ้านล่ะมันจะเป็นตัวไหนไม่ได้เลยนอกจากตัวนี้เท่านั้นเพราะว่ามันช่างน่ารักที่สุดแต่ใบมันทิ่มแทงสุดๆไปเลยเราก็พยายามเบียดนะคะเบียดใบเข้าไปให้ชิดขอบที่สุดแบบนี้เพื่อที่ว่าซิมันจะได้ใช้การต่างๆได้เนาะเรามาเลือก upper cabinet ให้กับห้องครัวเพิ่มเติมกันนะคะก็คิดว่ามันก็ดู modern โมใจใช่ป่ะแล้วก็เป็นสีขาวๆไม้ๆก็อาจจะใช้ของ base game ตัวเนี้ยเข้าไปให้มันยังดูแบบว่า ดูไม้อยู่นะตรงนี้รูนี้คือที่เหลือแบบว่าสุดๆไปเลยใช่ไหมคะเราก็มาเลือกที่ surface นะคะแล้วก็เลือกที่ shelf เนาะเสร็จปุ๊บเราจะไปเลือกไม้สีอ่อนๆแบบนี้เข้ากันหรือเปล่าสีไม้แล้วเราก็เปลี่ยนสีไม้ให้มันเข้ากันซึ่งไม่มีอะไรเข้ากันเลยค่ะอาจจะต้องใช้เป็นสีขาวสีขาวก็ไม่เข้ามันต้องเป็นสีไม้อ่ะอันเนี้ยดูใกล้เคียงสุดเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะซ่อนตุ่มนะคะไว้ข้างในแบบนี้ใช่เลือกไปที่ decoration นะคะเราก็เลือก snowy escape เนาะแล้วก็เลือกที่ clutter นะคะเราจะเอาจานมาเรียงตัวแบบนี้เป็นที่เก็บจานมันจะได้เติมเต็มพื้นที่ว่างด้านหลังตรงนี้เราก็เติมอะไรที่มันดูเป็น Japanese style ขึ้นมาหน่อยดีไหมคะโดยการที่ใส่ไม้ระแนงตะแกรงรั่วอะไรตรงนี้เข้าไปให้มันดูแบบว่ามีลูกเล่นกับผนังด้านหลังนะคะแต่ทีนี้สีไม้เราต้องเลือกดีๆเนาะเพราะว่าถ้าสีไม้นี้ก็จะสดไปนิดนึงเอาเป็นไม้แบบนี้ก็แล้วกันนะคะดูแปลกตาขึ้นมาแต่งโซนนี้ด้วยมีดนะคะไม่มีอะไรให้ตกแต่งละตกแต่งด้วยมีดค่ะส่วนชั้นล่างตรงนี้เรายังจะยัดอะไรลงไปได้อีกนะเราก็อาจจะเอา ทิชชู่ป้าแก่ถาดแบบว่าจิปาถะเผื่อว่าจะใส่อะไรลงไป baby wipe สักหน่อยไหมของ base game นะคุณผู้ชมทิชชู่กับ baby wipe ก็อยู่ด้วยกันไปแล้วก็มีตะกร้าใส่ของเล็กๆน้อยๆไปเพราะว่าอันอื่นคือเอาลงไปแล้วก็หัวทิ่มขึ้นมาเลยค่ะอันนี้เราก็อาจจะมโนว่าเป็นของใช้ที่อยู่ในห้องน้ำแต่ว่าไม่มีที่ไงก็เลยต้องเอามาวางไว้ตรงนี้โอเคเปลี่ยนสีให้บันไดให้มันเข้ากับตัวบ้านของเราหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเลือกวอลเปเปอร์กันนะคะซึ่งคุณมีมองว่าสิ่งเนี้ยอาจจะแบบว่าเชื่อมต่อพื้นที่ตรงนี้ได้ส่วนเสาอันเนี้ยเราอยากจะใช้แบบว่าเสาจากข้างนอกเข้ามาเชื่อมโยงกันแบบนี้แล้วก็ด้านนี้ด้วยเป็นเหมือนแบบว่าบ้านเปลือยๆค่ะส่วนแผงนี้อาจจะเป็นวอลเปเปอร์อะไรที่มันแบบว่าดูทนุถนอมเรามากขึ้นวอลเปเปอร์ที่ดูทนุถนอมเป็นยังไงหรือคะก็อาจจะเป็นตัวนี้นะคะแล้วก็ใส่ลงไปเอ้าทีวีฉันหายไปไหนวะเดี๋ยวทีวีหายไปไหนก่อนกลับมาได้หรือเปล่าปะปะดะปา โคมไฟตรงนี้คุณมีคิดว่าไม่จำเป็นเท่าวิทยุนะคะ วิทยุจะทำให้จิตใจของซิมเรานั้นได้เบิกบานแต่วิทยุที่เป็น base game ล่ะมีหรือไม่ มีสิ แต่ก็คือใหญ่มากแม่โอ้อยากใช้อันนี้มากเลยอะ boombox ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อดใจเอาไว้ ก่อนเธอยังไม่ได้ ใส่วิทยุลงไปให้ตรงนี้คือใหญ่ใหญ่ไปมากเลยวิทยุเราก็ย่อขนาดเขานะคะ ถ้ามันใหญ่เกินไปย่อแบบนี้ ตรงบันไดตรงเนี้ยมันก็ดูช่างโล่งโจ้งเสียเหลือเกินใช่ปะเรามาหาภาพถ่ายอะไรใส่ไว้ให้เขาหน่อยนะคะ ซึ่งมันมีเป็นอันนี้อยู่คุณผู้ชมน่ารักน่ารักมาตุมาตินี่สีเขียวนะคะ ให้บ้านเราดูแบบว่าเขียวขึ้นมานิดนึงแปะลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟที่ safe ที่สุดก็แล้วกันนะคะ เป็นไฟของ base game แต่ว่าจะเลือกเล่นเป็นลายอันนี้เหมือนขาดอะไรไปปะคุณผู้ชมเหมือนมันแบบว่าไม่ค่อยเติมเต็มเท่าไหร่ ตรงเนี้ยหัวตรงเนี้ยคุณมีว่ามันโล่งไปจริง ๆ มันก็ไม่ได้ขาดอะไรนะคะ ถ้าเราจะไม่ให้ขาด แต่ว่าพอมองแล้วมันดูโล่งๆอ่ะใส่ shelf เพิ่มให้เขาหน่อย ก็อาจจะเป็น shelf บนทีวีแบบนี้นะคะ สัก 2 อัน แล้วก็เลือกแพ็คเนาะตอนนี้ที่เราใช้มีแค่ eco Lifestyle นะคะ Base Game แล้วก็ snowy Escape เท่านั้นเลยเราก็อาจจะเอาอะไรมาวางแต่ก่อนที่จะเอาอะไรมาวางเพื่อความง่ายของเรา เราจะเอา shelf จากDream Home Decorator ต้องขอยืมเขามาใช้อีกแล้ว เพราะว่ามันจะ snap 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 ได้ง่ายมากเลย แล้วก็เอามาระดับความสูงประมาณนี้เนาะแล้วก็กลับไปที่ Decoration นะคะ ปิดแพ็ค Dream Home Decorator ออกแล้วก็อันนี้เราอาจจะมโนว่าไม่ใช่ของเด็กแล้วเป็นของผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งโต๊ะข้างล่างก็ยังคง snap อยู่โต๊ะแกเดินออกไปเลยแกเดินออกไปข้างนอกเลยนะ เดินออกไปเลยได้ยินไหม หลังจากที่เราตกแต่ง <laughs> ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะออกมาประมาณนี้ เอาโต๊ะกลับไปไว้ที่เดิม วิทยุมันก็จะจมๆหน่อยนะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้ามันเอาขึ้นมามันก็จะสูงเกินไปคุณมีว่าบ้านมันก็ดูเติมเต็มขึ้นมากๆแล้วนะคะ อุ้ยเยี่ยมเราทำงานได้ดีเยี่ยมเลยขึ้นไปชั้น 2 กันเดี๋ยวนะมี entertainment นะคะ มีความค่าความสะอาดมีของกินแล้ว มีที่กินข้าวให้เขาด้วย เราขึ้นมาทำชั้น 2 ของบ้านกัน ซึ่งอาจจะเป็นแค่ห้องนอนโล่งๆไปเลย แน่นอนว่าจะต้องเป็นเตียงตัวนี้จากของภาค eco Lifestyle แน่นอนค่ะ โต๊ะข้างเตียงก็เป็นโต๊ะตัวนี้ของเขาเช่นกัน เพราะว่ามันน่ารักอะมันกลมๆแล้วมันก็ดูน่ารักผมก็อยากจะใช้ของEco Lifestyle เหมือนกันนะคะ ก็ยัดพรมไว้แบบนี้มีโคมไฟ2กลุ่มอยู่แบบนี้ แต่ทีเนี้ยข้างบนก็คือว่าแสงแดดสาดส่องมากเลยอะถ้าเป็นแวมไพร์นี่ก็คือกรี๊ดเลยนะ เราก็เอาผ้าม่านนะคะ ขึ้นมาติดไว้ ด้านเนี้ยมันเอื้อมถึงนะคุณผู้ชมแต่จริงๆอะผ้าม่านชั้น2คุณมีก็มองว่ามันไม่ต้องติดก็ได้นะคะ เพราะว่าการที่ผ้าม่านอยู่ตรงบันไดมันจะแปลกๆ แต่ก็ติดไปเหอะ เงินเหลือค่ะ ไม่ใช่เงินเหลือเพราะว่า <laughs> เงินจะเหลือได้ไงไม่ได้จำกัดงบก่อนใช่ปะพูดอะไรไม่รู้เรื่องละผ้าม่านก็คือสีแดง 9,999 ดอกแปะลงไปเลยค่ะ สิ่งที่ขาดไปแล้วเราจะไม่ยอมให้มันขาดไปเลย นั่นก็คือคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์คุณมียังย้ำคำเดิมนะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยสำคัญกว่าตู้เสื้อผ้านะคะเพราะว่าใน game The Sims เนี่ยคุณผู้ชมสามารถไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ที่ไหนเอ่ยที่กระจกใช่ไหมแต่บ้านนี้ยังไม่มีกระจกเลยเว้ยด้านบนเราใช้เฟอร์นิเจอร์ที่สีมันเข้มขึ้นมาก็แล้วกันเอาเป็นนั่งทำงานปลายเตียงแบบนี้ไปนะคะใส่คอมพิวเตอร์เครื่องธรรมดาธรรมดาให้เขาแล้วก็หาเก้าอี้ที่สุดแสนจะธรรมดาเช่นกันมาวางไว้ซิมน่าจะเดินได้เดี๋ยวเราจะให้ play test นะคะไม่มีตู้เสื้อผ้าไหนที่จะยัดเข้าไปได้เลยอ่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้กระจกแทนนะกระจกเต็มตัวที่มันสวยมันมีอยู่นะคะของ Eco Lifestyle ก็คือกระจกอันนี้นี่แหละเราก็จะแปะไว้ให้ตรงนี้ด้านบนก็มีถาดน้ำวางหน่อยไหมเผื่อว่าเล่นคอมแล้วหิวน้ำขึ้นมาแล้วก็จะมีรูปอะไรก็ตามนะคะที่ดูแบบว่าสดชื่นมีดอกไม้แห้งวางที่พื้นเบาๆอยู่หน้ากระจกแบบนี้นะคะคุณมีก็ว่าน่าจะเพียงพอแล้วใช่แล้ววอลเปเปอร์เนี่ยมันก็เลยจะต้องสานต่อความสัมพันธ์จากด้านล่างมาไปโดยปริยายเลยเพราะว่าเนี่ยพื้นที่มันต่อกันเนาะแต่ผนังอีกสองฝั่งเราจะไปเอาตัวนี้นะคะมาใช้ได้ให้มันดูแบบว่าผนังมีลูกเล่นอะไรบ้างโอ้โหคุณผู้ชมแค่นี้ก็คือเป็นไงอ่ะโซยทำการก๊อปไฟจากชั้นล่างมาแปะไว้ชั้นบนนะคะหัวนอนตรงนี้ก็คือโล่งโจ้งที่สุดไปที่ decoration นะคะแล้วไปที่รูปภาพหารูปภาพสวยๆที่อยู่ในแพ็ค base game eco และ snowy อุ้ยบ้านนี้ใช้3แพ็คเท่านั้นเหรอรูปที่ได้รับเลือกก็คือรูปนี้นะคะเพราะว่ามันมีประกายวิงวิงอ่ะคุณมีชอบอ่ะที่มันดูเหมือน <laughs> มีอะไรวิงวิงก็เท่านั้นเลยนะคะไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วเฮ้ยสวยว่ะคุณผู้ชมสวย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 อันนี้ก็คือชั้นล่างชั้นบนนะคะมีทุกอย่างตามความต้องการมี skill building ให้ด้วยเราไปเอาซิมมา play test บ้านหลังนี้กันดีกว่าเดินทางมา test บ้านในวันที่ฝนตกหนักมากเลยแต่เราไม่กลัวเพราะว่าเรามี MC Sheet ให้ไปที่ Season Sheet นะคะแล้วก็ Change Weather แล้วก็เลือก Sunny สักอย่างหนึ่งอาจจะเป็น Sunny Cold ก็ได้ปรับระดับไปสัก10นะคะไม่เคยปรับถึงพันเหมือนกันสัก10ก็น่าจะพอเดี๋ยวซิมหนาวตุยอีกอ่ะเปลี่ยนบรรยากาศให้หน่อยได้ไหมคะจะได้ถ่ายรูปไปลงภาพปกด้วยคุณ MHEEMEE มาค่ะเรามา test บ้านกันเลยด้านหลังบ้านตรงเนี้ยใช้ได้หมดทุกอย่างอยู่แล้วนะคะสิ่งที่เราจะ test ให้ดูก่อนเลยก็คงเป็นการเข้าห้องน้ำซิมของเราก็เดินเข้าประตูห้องน้ำไปได้อย่างสบายๆนะคะเข้าไปนั่งชิงช่องชิงช่องเสร็จแล้วก็เดินออกมาด้านนอกเพื่อที่จะมาล้างก๊อกล้างมือตรงนี้แล้วก็เข้าไปอาบน้ำให้เขาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมสิ่งสำคัญกับซิมนะคะในบ้านที่เป็น challenge เนี่ยเราจะสร้างทุกอย่างที่สามารถทำให้ค่าความต้องการของเขามันเติมเต็มได้ก็เท่านั้นเองอะไรขาดไปอะไรขาดหายไปก็ขอให้เข้าใจกันด้วยนะว่าขนาดบ้านมันเล็กมากเข้าใจกันได้ใช่ไหมคะชีอาบน้ำได้สบายใจมากเลยแล้วก็มาดูนะว่าชีสามารถทำกับข้าวได้ก็คือทำ garden salad ได้ถ้าทำไม่ได้นะคะเราก็ยังจะมี quick meal ที่มีแค่ตู้เย็นไม่ต้องมีเคาน์เตอร์ใดๆเลยเนี่ยมันก็สามารถหยิบมากินได้เช่นกันความหิวของซิมก็จะถูกเติมเต็มแต่อันนี้เราจะรีวิวให้ดูว่าการทำโอนิกิริที่ถูกวิธีเป็นเช่นไร ขั้นแรกเลยก็สับนะคะ สับผักให้ละเอียด ขั้นที่ 2 ก็เอารีโมทนะคะ กดเปิด เปิดอะไรวะ เอารีโมทกดเปิดวิทยุไม่ต้องเปิดขอบคุณที่ test ให้ดูแต่ว่าช่วยทำกับข้าวให้เสร็จเถอะ ขั้นที่ 3 4 5 และ 6 และ 7 และ 8 ไม่เป็นไร ไม่รู้ แต่ขั้นที่รู้ก็คือเอานิ้วชี้มาแคะขี้หูนะคะ แล้วก็เอาไปคลุก เราก็จะได้โอนิกิริไส้ขี้หูมากินนะคะ โอเคขอบคุณที่รีวิวให้ดูค่ะคุณหมีมี วิทยุฟังได้ใช่ไหมคะ ทีวีก็ดูได้เช่นกันนี่ชีเดินมาหยิบหนังสือให้ดูเลยนะ โอเค ต่อไปเราก็จะทำอะไรอ่ะ เราลองนั่งเก้าอี้ตัวนี้ดีไหมว่านั่งได้หรือเปล่าอ่ะคุณหมีมีเลิกดูทีวีลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ซิมเดินมานั่งเก้าอี้ตัวนี้ได้นะคะ ต่อไปก็เก้าอี้ตัวนี้ซึ่งรู้อยู่แก่ใจอ่ะว่านั่งได้ ใช่ ด้านล่างบ้านเรา play test กันเสร็จแล้วเนาะ เราพาซิมขึ้นมาด้านบนนะคะ คอมพิวเตอร์เล่นได้มือไล่ เล่นได้นั่งเล่นได้แบบว่าชิลๆกันไปเลยอ่ะหยุดค่ะ กระจกส่องได้ไหมเพราะว่ามีต้นไม้วางอยู่ข้างหน้านะคะ ไปลองส่องกระจกให้ดูหน่อยค่ะ เดินไปค่ะ เดินเดินละเดินเดินเดินละเดินส่องได้นะคะ ทุกคน ต่อไปก็จะมา relax บนเตียงได้นะคะ เดินเข้ามาตรงนี้ได้ก็ต้องเดินเข้าเตียงได้ เพียงเท่านี้บ้านขนาด5x5 2ชั้น แล้วก็บอกเลยนะว่าสีเนี้ยสีประตูอันเนี้ยเป็นตัวตั้งตัวตีสำหรับบ้านหลังนี้เลย ซึ่งคุณมีไม่เคยสร้างสีแนวแนวนี้มาก่อนเลยก็ขอบคุณมากที่ request หาทำกันเข้ามาส่วนหาทำรูปตัว U ก็แปะไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราหาคำตอบกับ shelf บ้านไม่ได้จริง ๆ ต้องขออภัยคนที่ขอด้วยนะอยากทำนะ พยายามสร้าง shelf ให้ไม่รู้จะเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วแต่ว่าทำไม่ไหลจริง ๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงตอนจบเลยวันนี้ขอตัวก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้ารักเลยก็กด subscribe กดทีเดียวพอใครกดแล้วไม่ต้องกดแล้วนะคะ เดี๋ยวหายไป <laughs> ไปก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ